จังหวัดปัตตานี ภายใต้การนำของนายประมุขละหมุผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ได้มอบหมายให้สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานี เป็นเจ้าภาพหลักร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชน พร้อมด้วยพี่น้องชาวจังหวัดปัตตานี ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตร มิตรภาพอีสานใต้ โดยพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตรระหว่างสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับสโมสร PATTANI FC
จังหวัดปัตตานี ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตรมิตรภาพอีสานใต้ พร้อมด้วยภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนชาวจังหวัดปัตตานี ขอกราบขอบพระคุณท่านเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตรระหว่างทีมสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับทีมสโมสรปัตตานีเอฟซีในวันนี้
การจัดการแข่งขันฟุตบอลมิตรภาพอีสานใต้ในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดปัตตานีและจังหวัดใกล้เคียง และเพื่อส่งเสริมพัฒนาศักยภาพการบริหารการจัดการกีฬาให้มีมาตรฐานสูงขึ้นอันส่งผลให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีให้กับจังหวัดปัตตานีตลอดจนเป็นการกระตุ้นให้เยาวชนหันมาสนใจในการออกกำลังกายและเล่นกีฬากันมากขึ้น การจัดการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตรมิตรภาพอีสานใต้ในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดียิ่ง โดยเฉพาะสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดภายใต้การนำทีมของ นายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและสโมสรฟุตบอล PATTANI FC ภายใต้การนำทีมของนายเสกอัญยุทธฟรีประธานสโมสร PATTANI FC นายสมมุติเบญจลักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปัตตานีหัวหน้าคณะผู้ประสานงานการแข่งขันฟุตบอลมิตรภาพอีสานใต้และนายศิรภพดวงสอดศรีผู้ประสานงานอาวุโส ทีมสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด นับว่าเป็นประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลจังหวัดปัตตานีที่สามารถเก็บบัตรค่าผ่านประตูเข้าชม ได้มากเป็นประวัติการณ์ถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท โดยได้มอบเป็นเงินสนับสนุนให้กับทีมฟุตบอล PATTANI FC เป็นเงินจำนวน สองแสน บาท และมอบเงินสนับสนุนให้กับแฟนคลับทีมฟุตบอล PATTANI FC เป็นเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท และอีก แปดแสนห้าหมื่น บาท ได้มอบให้เป็นกองทุนเพื่อพัฒนาการกีฬาของจังหวัดปัตตานีต่อไป การจัดการแข่งขันในครั้งนี้ภายใต้การนำของนายประมุขละมูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนับว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดียิ่ง มีประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมชมการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตรมิตรภาพอีสาน-ใต้ครั้งนี้เป็นจำนวนมากทั้งในจังหวัดปัตตานีและจังหวัดใกล้เคียง ขอขอบคุณ พี่น้องแฟนบอลจังหวัดปัตตานีรวมถึงภาครัฐและเอกชน ที่ได้ร่วมมือร่วมใจเป็นอย่างดียิ่งเป็นที่ประทับใจทั้งฝ่ายต้อนรับและฝ่ายผู้มาเยือน มิตรภาพฟุตบอลอีสาน-ใต้